สวัสดีครับ อ๊อฟซิล่า Channel มาอีกแล้วนะครับ สาระดีๆเกี่ยวกับแคนนะครับนะ แคนใน อี พี ที่ สี่ นะครับ อี พี ที่ สี่ นี้ผมมาพร้อมกับโน้ตชื่อลายว่าเต้ยโขงนะครับ ลายยอดนิยมเลยนะครับนะยังไงเรามาอ่านโน้ตกันก่อนเลยนะครับนะง่ายๆนะครับ ลายนี้นะไม่ยากนะครับ มา เริ่มกันนะครับ ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลาสองรอบนะครับ ลา ซอนมีลา ซอนโดลา ซอนมีลาไปต่อนะครับซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลา โดเรมีเลโดซอนลาเหมือนเดิมนะครับโดเรมีเลโดซอนลา แค่นี้เองนะครับนะลายเต้ยโขงนะไม่ยากอ่ะเรามาเล่นกันเลยนะครับลาซอนมีลา ซอนโดลาซอนมีลานะครับอ่ะ ครับ อ่ะ เป็นไงครับ ง่ายๆใช่ไหมครับเอาใหม่ครับอีกรอบนึงครับลาซอนมีลาซอนโดลา ซอนมีลาอ่ะช้าๆนะครับ ต่อนะครับ ซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลานะครับอ่า ต่อไปนะครับ โดเรมีเลโดซอลลา อีกบรรทัดหนึ่งเหมือนกันนะครับโดเรมีเลโดซอลลา อ่ะทีนี้ผมเป่าผมจะเป่าช้าๆนะครับ ช้าๆให้ดูอีกรอบนะครับแต่ไม่อ่านโน้ตนะครับ อ่ะ เป่าจังหวะปกตินะครับเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับนะจะประมาณนี้นะครับ อ่ะไม่ยากใช่ไหมครับง่ายๆนะครับลายเต้ยโขงค่อยๆฝึกฝึกตามไปทีละขั้นตอนนะครับนะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ